สวัสดีค่ะใบเตยอาสยามนะคะ
มันคงจะเคี้ยวกรุบกรุบมันคงจะเคี้ยวหนุบหนุบไม่อยากแบ่งให้ผู้ใด
วันนี้ใบเตยมีน้ำหอมมาแนะนำค่ะ เป็นน้ำหอมที่เพิ่มเสน่ห์ให้กับสาวๆนะคะ นั่นก็คือน้ำหอมฟีโรโมนนะคะ จาก madame fin ค่ะ
มันคงจะเคี้ยวกรุบกรุบมันคงจะเคี้ยวหนุบหนุบไม่อยากแบ่งให้ผู้ใด
น้ำหอม madame fin นะคะ เป็นน้ำหอมที่ผลิตจากฟีโรโมนบริสุทธิ์ค่ะ ทำให้ ผู้หญิงของเราเนี่ยมีเสน่ห์นะคะ แล้วก็มีเสน่ห์เย้ายวนต่อเพศตรงข้ามมากๆด้วยนะคะ และสำหรับใครที่รสชาติความรักค่อนข้างจืดจางลงนะคะ กอดกันน้อยลง คุยกันน้อยลงนะคะ แล้วก็คิสกันน้อยลงนะคะใบเตยแนะนำเลยให้สาวๆทุกคนนะคะ ลองฉีดเข้าไปดูนะคะ จะทำให้รสชาติความรักเนี่ยดีขึ้นมากๆเลยค่ะ แล้วก็ขอบอกเลยว่าน้ำหอม2กลิ่นนี้เป็นกลิ่นโปรดของใบเตยเลยนะคะ แล้วถ้าใครอยากลองนะคะใบเตยแนะนำเลยนะคะ ลองไลน์หาพี่ทรายกันดูนะคะ ตามที่อยู่แล้วก็ชื่อเบอร์โทรแล้วก็ไลน์ข้างล่างนี้เลยนะคะ madame fin ค่ะ